วันนี้เรามาทำเมนูคั่วผำกันค่ะพี่ๆ พี่ๆรู้จักผำกันไหมคะผำก็คือพืชน้ำชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกแล้วก็มีโปรตีนที่สูงมากๆมีสีเขียวลักษณะแบบนี้นะคะ
คะ แล้ว จะ
ไม่มีใบค่ะที่ชอบกินมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เวลาที่ผัดกับหมูสับหรือว่าใส่กระดูกหมูนั้นอร่อยมาก วันนี้เราก็อยู่คุณยายค่ะ
กับ
เราจะให้คุณยายนะช่วยทำผำกับเราปกติพี่มาบ้านคุณยายคุณยายก็จะทำเมนูต่างๆ
คะ ค่ะ
ให้ได้กินจะเป็นเมนูพื้นเมืองนะคะ ส่วนมากอยู่ที่นี่ก็จะกินเป็นอาหารของคนเมืองค่ะ คนเมืองเหนือนั่นเองบนดอยไม่ได้กินนะคะ
ถ้าอยู่
แบบนี้จะได้กินเฉพาะน้ำพริกเท่านั้น แต่ว่ามามาที่เนี่ยคือได้กินอะไรแปลกๆหลายอย่างเลยก็ผำเนี่ยจริง
แล้ว
ๆ สามารถเจียวกับไข่เจียวได้นะคะ แต่วันนี้เราเอามาคั่วค่ะคั่วก็ผัดน้ำนั่นเองเนาะคุณยายก็จะทำให้กินนะเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะพี่กินผำเนี่ยมันอร่อยมากๆ
เรา คือ เพราะว่า เคย
กินกับคุณยายมาประมาณ สี่ห้า ครั้งได้แล้วมั้งคะจำไม่ได้เลย
ค่ะ
แล้วก็ครั้งเนี้ยอยากจะกินอีกก็เลยบอกคุณยายว่าโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปซื้อผำในตลาดมาแล้วเดี๋ยวให้คุณยายคั่วให้กินเราเอามาคั่วในเตาแบบนี้นะคะ
โอ พอ
มันทำให้ผำของเรานั้นมีกลิ่นหอมมากขึ้นค่ะ เป็นกลิ่นหอมจากเตาฟืนเสร็จแล้วค่ะคั่วผำใส่หมูสับแล้วแถวบ้านพี่ๆล่ะคะทำอะไรกินกัน